รื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง มีนพีรวิชญ์บอกว่าท้าทายรับบทลูกชายคนโตในแสนรัก แล้วลำดับอายุจริงของสามตี๋เรียงยังไง เรื่องนี้ต้องขยี้ค่ะ
สำหรับผมก็ท้าทายมาก แล้วก็ค่อนข้างห่างไกลจากตัวผมมากพอสมควรนะครับ ก็
ไม่เอาแต่ใจตัวจริงไม่เอาแต่ใจ
ตัวจริงก็ไม่ค่อยเอาแต่ใจด้วย แล้วก็ไม่ได้แบบโอ้โหต้องแบบอยากไปแย่งชิงดีชิงเด่นอะไรใครอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่ใช้ร่างกายเยอะ หมายถึงว่าวิท่าเดินการแสดงออกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใหญ่เล่นเล่นใหญ่
ใหญ่เล่นเล่นแบบ เล่นมีสีสันละกัน จะได้เห็นพัฒนาการของ ตัวละครหลาย ๆ คนนะครับ ที่มันผ่านช่วงเวลา จริง ๆ อ่ะ พี่ตีโตสุด แล้วก็ผมคนกลางแล้วก็พีคน้อยสุด แต่ว่าในเรื่องเนี่ย ผมโตสุด แล้วก็พีคคนกลางพี่ตีแอปเด็กสุด แอปเด็กเขาแบบน่ารักแอปเด็ก
เรียงยังไงก็ได้ค่ะ เพราะสุดท้าย ก็อยากเป็นหมวยของเฮีย ทุกคน